แอนนาเผยเบิร์ดเตรียมกลับมาทำงานผลิตเสื้อที่แตงโมชอบแค่ หนึ่งพัน ตัว ยังมีเพื่อนหลายๆคนนะคะ รวมทั้งแฟนคลับยังคงเป็นห่วงหนุ่มเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาค่ะ ว่าหลังจบงานไว้อาลัยแตงโมแล้วนั้นหนุ่มเบิร์ดเป็นอย่างไรบ้าง สภาพจิตใจเป็นอย่างไร เพราะทราบมาว่าได้ไปพักกับเพื่อนๆในช่วงนี้ ล่าสุดค่ะแอนนาพิธีกรเผ็ดมันบันเทิงช่องแปดเพื่อนสนิทของแตงโมและเบิร์ดได้เผยในรายการว่าได้โทรคุยกับเบิร์ดเมื่อวานนี้ สภาพจิตใจเบิร์ดดีขึ้นแล้ว ซึ่งเบิร์ดบอกว่ายังคงต้องทำมาหากินอยู่แอนนาเลยบอกว่าใช่เบิร์ดคิดถูกแล้ว เบิร์ดจะมานั่งคร่ำครวญเสียใจโดยไม่ทำงานทำการ ไม่มีแรงในการทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเบิร์ดต้อง move on และเร็วๆนี้เบิร์ดได้เตรียมทำเสื้อออกมาขาย เสื้อลายนี้เป็นเสื้อที่เคยออกแบบกับแตงโม แตงโมบอกว่าลายนี้สวยชอบ เบิร์ดเลยกะว่าจะทำเสื้อลายนี้มาขายทำจำนวนแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น แอนนาก็ถามเบิร์ดว่าทำไมเบิร์ดไม่ pre-order ล่ะ เพราะเบิร์ดก็ทุนไม่มาก เบิร์ดตอบว่าไม่เอาแอนนา เราทำเท่าที่เราทำไหวดูสิ แล้วเชื่อไหมว่ารับรองขายนาทีเดียวหมด ทางนี้แอนนายังกล่าวว่าตอนนี้เธอเองได้สั่งจองเสื้อไปแล้วจำนวนหนึ่งร้อยตัว โดยคิดว่าอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งให้แฟนคลับที่อยากได้แล้วไม่มีเงินด้วยแอนนากล่าวไว้ค่ะ